ขออนุโมทนาบุญ แพทย์หญิงธิดารัตน์ จิรพงษ์เจริญลาภ แพทย์หญิงนิลคำ น้อยวัน คุณจันจิรพร ชัยกิจยิ่งเจริญ คุณนันนภัส จองคำ คุณอนุวัฒน์ ก้อนอาทร นายแพทย์กิติศักดิ์ วิบูลมา คุณรัตนาพร กรุณา แพทย์หญิงทัศยา บรณุปกรณ์ที่เป็นเจ้าภาพ เลี้ยงเพลลูกพระลูกเณรโรงเรียนวัดป่าเม่จริมโสภิตาราม ในวันที่ 15 ถึง 21 สิงหาคม 2565 ขออนุโมทนาสาธุ มาณโอกาสนี้สาธุสาธุ ขออำนาจบุญบารมีทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสมณเณรและอานิสงส์แห่งการสืบทอดพระศาสนากลางป่ากลางดอย ขอกุศลเหล่านี้จงดลบันดาล ร่วมกันให้คุณโยมทั้งหลายมีตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาล อภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้คุณโยมจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่ง สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพานให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารปริวารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในสิ่งที่ชอบ ประกอบไปด้วยกุศลขอให้สำเร็จผล ดังที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญสาธุ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภาวันวันตารายโยสุขีติขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมวทันติอายุวันโนสุขัง พาลัง